Oh no!
สวัสดีครับ ทำไมแปลงร่างอีกแล้ว <laughs> ฮะ
อีกแล้ว
น้องพลอย
เสื้อเขาไม่มีในกระเป๋ามีแต่กางเกงสามตัวเลยค่ะคุณพ่อก็เลยัเอาเสื้อสำรองในห้องให้ใส่
คร บ ครับเดี๋ยวต้องซักเมื่อคืนนะครับขอบคุณครับสวัสดีคุณครูก่อน อ่า <laughs> อ่าเดินมา walking อีกแล้วเราเสื้อไม่มีเหรอ ยืมเสื้ออีกแล้วเหรอ โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ I'm sorry เออ <laughs> โอ้โหแปลงร่างกันเหรอวันนี้เธอจะอยากกินอะไร ตะวันคนเก่ง
แต่ว่า คุณครูไอ้ที่วันนี้เลย
เออ เสื้อต้องซักเมื่อคืนเขานะเนี่ยเสื้อสำรอง
ไม่ใช่นี่คืออะไรท่าน
อ๋อแฟชั่น
โอ้ยมีรถ
ไปกินไอติมไหม ไปไหม เงียบไม่ไปใช่ไหม เล่นเล่นเล่นอีกแล้ว เดี๋ยวพัง ไม่ต้องเล่นเลยพอแล้ว
ตรงนั้นนะ
อะไร
ไอติม
ร้านไหน
ร้านนั้น
ร้านไหน
ร้านนั้น
ไม่มีที่จอดรถเลยดิทำไงทีเนี่ย
เราต้องต่อแถวอยู่
เออต้องต่อแถวแล้วทำไงได้ทีนี้ดูที่คนเยอะไหม มีเซี่ยวเหรอ นั่นมีเซี่ยวมีเซี่ยวเนี่ยนั่งเล่นโอ้ย แตกเลย เลยนู่นน่ะ เราไปกินหน้าวัดหนองบัวดีกว่าเนาะ ตรงนี้คนเยอะดูดิ
เราต้องต่อแถวดูสิ
ต่อดิคนเยอะเลยเด็กน้อยสิรินธรมานั่งต่อแถวกันนู่นน่ะ อย่างเยอะเลยอ่ะ ว้าว
ป้าก่อนหนูเจ็บมาก
เจ็บตรงไหน
สองรายการนะคะ ขอไปที่ให้รอนานนะคะ
นิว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  ใส่โคนครับ
วอฟเฟิลหนึ่งนะคะ15 บาทค่ะ
5 บาท
รับมา 20นะคะ
ครับไปเสร็จแล้วปะ เดินไปรอนู้นรอนู้นตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น ไปนั่งรอนั่งรอนั่งตรงไหน นั่งนี่ไหมพลอย โอ้หมุนติ้วติ้วเลยเหรอ รอคิวค่ะรอคิว <laughs> มีเสี่ยวมีเสี่ยวมีเสี่ยว โอ้โห สนุกเลยนะเธอ คิว140 140รอไป วันนี้ขายได้140มีเสี่ยวมีเสี่ยว
แล้วมัน
อืม โอ้ โอ้ยเราคิวละถึงยัง 140 โอ้รอเยอะเลยครับต่อแถวยาวเลย
ขอชิมหน่อย นะขอชิมหน่อย
ไปแล้วไปรับ ไปลงรถครับ โคนครับ มาแล้วพลอยมาแล้วมา ได้แล้วค่ะไปแล้ว พลอยทางนี้ออกทางนี้ออกทางนี้ เดี๋ยวกด โอเค ไปเดินไป <laughs> ถ่ายรูปอยู่แม่ถ่ายรูปไปเดินไปได้แล้ว เร็วๆทางรถอยู่ไหนรถอยู่ไหน กินได้แล้ว15 บาทค่ะมีเสี่ยวมีเสี่ยว มีเสี่ยว อยากกิน15 บาทไม่แพงหรอกขายดีดี สุรินทร์มี2ร้านนะหน้าสิรินธรกับแยกวัดหนองบัว15 บาท ถ้าราคาปกติแหละเพราะเจ้าดังมันก็20 บาทแล้ว ลืมไม่ได้ใส่โคนในแดนดังห้างดังเนาะของเซเว่นเส้นก็แพงแล้วอันนี้20 บาทก็ถือว่าไม่แพงนะ เด็กน้อยกินได้พูดง่ายเถอะ <laughs> มันเป็นราคาแบบอร่อยราคาพื้นๆ15 บาท
เราหวังว่า
ไอ้พวกเข็นขายก็ 20 บาทแล้ว10 บาทแล้ว
หนูจะไม่เจอพี่ข้าวทิพย์
อาทิตย์หน้ามันแล้วเรียนหนังสือมันแล้ว กินไป
ป๊าป๊าต้องใช้ชุดทำงานมาด้วย
ใช่ กินแล้วปวดฉี่ก็ปวดอยากก็อยาก โบเบะโบเบะ มีเซี่ยวมีเซี่ยวไอติมจีน แฟรนไชส์จากเมืองเจียงไซนา นี่ห่าวนี่ห่าว <laughs> นี่ห่าวอร่อยยัน
มันมีร้านไอติมสอง
กี่ร้าน
สามอันเหรอ
กี่ร้าน
สามอัน
อ๋อ3 อัน3 ร้านเดี๋ยวเขาเรียกร้าน ร้านที่อร่อยอร่อยในสุรินทร์แข่งขันกันดูนะ
สองร้าน
ร้านไอติมแข่งขันกันดูใครจะต้นทุนต่ำขายถูกกว่าก็จะขายดี
สามร้าน
มีเจ้าใหม่ขายดีมากเลย มีเซี่ยวจากเมืองจริง
สามร้าน
โอเค3 ล้านก็3 ล้าน ใจเลีย เลีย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 เดี๋ยวมันหกเดี๋ยวมันหกเลีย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  เอาเลียดิ เลียลูกเลียพ่อเลีย บูบดูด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  ดูดเข้าไป โบรโอ้โห โบร โบรอร่อยจน ปลาดูปลาดูดิ ไปเข้าไปดู มาเมซอนจะไม่กินแบบนี่นะไปดูปลา โอ้ย ปลาลงไป วางล้ม ไปเดินไป ดูปลาอุ้ยปลาเยอะด้วย อุ้ยปลา ว้าวอุ้ยปลา
ปลาเยอะจังขนาดนี้
อุ้ยตัวยิ่งใหญ่เลยดูดิดูดิ
ว้า
โอ้
วเยอะขนาดนี้
โอ้ เออ
เอาไปเลี้ยงที่บ้านเราเนี่ย
เอาไปเลี้ยงบ้านเราได้ไหม
เราก็มีสระน้ำเหมือนกัน
เออเอาไปเลี้ยงได้ไหม เอาไปสักตัวไหมล่ะ
เอาหนึ่งตัวก็ได้ สองก็ได้เลย
เอากี่ตัวเอากี่ตัว
สองตัว
เอากี่ตัว
สองตัว
เอาไปเลี้ยงเหรอ
ใช่
มีเซี่ยวกินไอติมมีเซี่ยวจอดปั๊มขี้ไม่ขี้ อยากมาดูปลา จะ6 โมงแล้วไม่ถึงบ้านเลย เราก็ทะเลถลายกันไม่รีบไปไหนเนาะ ไม่รีบไปไหน slow life วันนี้เรา slow life slowly ดูปลาอยากดูปลา โอ้ย